เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่
สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระคริสต์และท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่นี้นะครับ เออก่อนอื่นต้องขอกราบขอโทษด้วยครับที่วันนี้ผมไม่ได้มาเองนะครับเลยส่งภาพกับเสียงมาคุยกับท่านให้ท่านพี่น้อง รับชมกันสักเล็กน้อยแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตนะครับผมเองนั้นเอ่อก็ มาเป็น คริสเตียนและเป็นลูกพระเจ้าได้ประมาณสักเจ็ดปีแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งอัศจรรย์ที่ผมทรงสำแดงให้ผ่านมาที่ผมในมหาศาล วันนี้ผมก็คงจะมาบอกเล่าหรือคุยให้พี่น้องฟังถึงประสบการณ์ที่ผมมีกับพระเจ้าเลยนะครับ เออผมเองนั้นในอดีต ผมเองผมเป็น หัวหน้าลูกศิษย์พระสูงสุดท่านหนึ่งอยู่ที่วัดแถวบางลำพูนะครับ แม้แต่พระป่าช่วยชาติหลวงตาท่านหนึ่งผมก็เป็นผู้เริ่มนะครับทองคำบาทหนึ่งในคอไม่ใส่ครับแต่เมื่อก่อนนี้ถวายพระทีครั้งนับสิบกิโล และเป็นผู้บริจาคเงินหลายร้อยล้านที่สร้างตึกสงฆ์อาพาธให้ในทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ในขยายโรงพยาบาลนับสิบสิบแห่งนะครับ ก็ ด้วยความอยากไปสวรรค์ ผมเองก็พยายามทำความดีครับเพราะปัจจุบันนี้อายุก็ใกล้จะเจ็ดสิบแล้วนะครับ เป็นสิ่งอัศจรรย์ว่าที่มีพระพรจากเบื้องบนให้ดูยังไม่แก่เฒ่ามากนักนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนั้น มีเรื่องที่ ผมจะมากราบเรียนให้กับพี่น้องฟังนิดหนึ่งว่า ผมเข้ามาเป็นลูกพระเจ้าหรือว่าเป็นคริสเตียนได้อย่างไรนะครับ เอ่อผมเองนั้น ประกอบอาชีพเป็นนายธนาคารนะครับเมื่อก่อนนี้ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งไทยทีวีสีช่องสามเมื่อสามสิบเก้าปีที่ผ่านมา เป็นวุฒิสมาชิกเป็นที่ปรึกษารัฐบาลเป็นสารพัดเป็นครับแต่ไม่ภูมิใจเท่าที่ผมเป็นลูกพระเจ้าในวันนี้ ผมมีเรื่องสำคัญยิ่งนะครับต้องเรียนสำคัญยิ่งที่จะมากราบเรียนให้ท่านได้ได้รับทราบด้วยในวันนี้นะครับ ผมเองนั้นเป็นผู้เข้มแข็งในของเดิมมากผมยืนแสดงธรรมะในทีวีจันทร์พุธศุกร์นะครับในสถานีโทรทัศน์ หลายคน พระทั้งประเทศรู้จักผมดีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ เอ๊ะมาเป็นลูกพระเจ้าได้ไงคุณกำจร ผมเองผมก็ผมก็มาเป็นเพราะว่า ไม่ใช่ฤทธิ์เดชจากผมนะครับเพราะพระองค์ทรงเรียกผมจริงๆครับ ผมเองนั้นเอ่อ ก็ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ผมเองผมอยู่ดีๆผมคิดถึงพระเจ้าแต่ว่าสาเหตุที่ผมคิดถึงนั้น ผมเป็นหนี้บุญคุณฝรั่งท่านหนึ่งนะครับ ท่านรู้จักครับ ฝรั่งท่านนั้นถ้าเขามีชีวิตอยู่ ผมจะบินไปหาที่สหรัฐอเมริกาผมจะไปกราบเท้า ไปจูบเท้าเขาด้วยครับ ในฐานะที่เขามีพระคุณกับผมมหาศาล เขาเป็นนักร้องผู้ยิ่งใหญ่ครับผมก็ได้ร้องเพลงตามเขาจนทั้งพระเจ้าทรงเรียกพี่น้องคนสงสัยเพลงอะไร ผมร้องโดยหนึ่งครับเขาเขาเป็นนักร้องชื่อดังเขาคือมิสเตอร์เอลวิสเพสลีย์ครับ คนอ๋อใช่ไหมครับใช่ถูกต้องครับราชา rock and roll ครับเพราะฉะนั้น ผมร้องตามกันคือหนึ่งเอลวิสร้องข้อสองมีจังหวะช้าจังหวะเร็ว ผมก็ ร้องตาม คือผมเองผม ออชอบร้องเพลงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาผมไม่สนใจครับ แต่เชื่อไหมครับเนื้อหาในเพลงอัลบั้มที่ผมร้องมาเกือบสามสิบปีนั้นเป็นเป็นอัลบั้มชุดนมัสการพระเจ้าชื่ออัลบั้ม His Hand in Mine ครับแปลว่ามือของคุณในตัวของฉันหรือว่าพระหัตถ์ขององค์อยู่ตัวข้าพระองค์ผมร้องโดยผมไม่มีเจตนาที่จะไปนมัสการพระเจ้าครับพระเจ้าคงจะทอดพระเนตรดูผม คงจะ สงสารครับผมนี่ กำลังจะไปนรกยูมินเมแต่ยังดีว่าที่ผมนมัสการนมัสการพระองค์นะครับ คือเมื่อเจ็ดปีที่แล้วมาคือผมเองผมมี บุตรสะใภ้นะครับลูกสะใภ้เป็นเป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับภรรยาของลูกชายผมเป็นนายพันโททหารบก ก็ขณะนั้น เเขาเป็นคริสเตียนครับ เขาก็อยากจะชวนเราให้เป็นคริสเตียนตามก็แต่ว่าผมเองก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรเพราะผมเข้มแข็งอยู่ของเดิมมากนะครับ ก็อยู่ๆวันหนึ่ง วันหนึ่ง เขามาเชิญ ภรรยาผมของผมเอง ไปเที่ยวเข้าค่ายคริสเตียนที่ระยองภรรยาก็ไปครับหนึ่งมันจะไปไปไปเที่ยวทะเล เชื่อไหมครับพี่น้องครับแค่สองวัน ไปอยู่ที่เข้าค่ายคริสเตียนกลับมาภรรยาบอกว่า ตอนกลับมาถึงบ้านเอ๊ะบอกคุณคุณทำไมชีวิตคริสเตียนเขา เขาดีเหลือเกินเขารักกันเขาเอื้ออำนวยกันอย่างดี เราลองมาเป็นคริสเตียนกันดีไหมผมบอกโอ้พระเจ้า ผมกำลังคิดอยู่ในใจผมอยากเป็นลูกของพระเจ้าอยู่กับภรรยามาสี่สิบกว่าปีสี่สิบห้าปีจะเลิกกันคราวนี้ซะหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะภรรยาถือศีลกินเจนุ่งขาวห่มขาวอยู่พระในพระอยู่วัดในภาคอีสานครับ ภรรยากลับมาชวนเป็นคริสเตียนเอเมนไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับผมกับ โอ้โหอ่ะแกล้งครับตกลงตกลงครับในใจลิงโลดครับกระโดดโลดเต้นพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับแหมผมแก้ผมคิดผมทรงทราบ เชื่อไหมครับ มาเป็นคริสเตียนได้ไม่นานนักความเชื่อยังไม่ค่อยมีมากครับ ผมเอง วันหนึ่งผมขับรถเข้าบ้านเมื่อหกปีที่แล้วตอนนั้นเชื่ออยู่แค่สักไม่กี่เดือนนะครับ ผมเข้ามาในบ้านผมที่ฝั่งธนเสียงท่าพระนะครับบ้านมีบริเวณกว้างเป็นเนื้อที่เป็นไร่เหมือนกัน ขับรถทับสุนัขตัวเอง รถหนักตันกว่า สุนัขพันธุ์คอรี่หรือแลสซี่ที่เราดูในทีวีครับผมทับตึงๆอย่างนี้นะครับโอ้โห พอภรรยาในครัวหันมาเจอเขาร้องพระเจ้าช่วยด้วยผมตกใจลงไปว่าหมามันจะตายครับตัวสั่นผมทับไปทั้งตัวเลยครับ ผมก็ไปกอดมันด้วยความรักสุนัขเอาเตรียมพาไปหาสัตวแพทย์ที่จะรักษาผมก็คำดูกระดูกแตกไหมไม่มีครับ ดูเลือดก็ไม่มี พี่น้องครับหนึ่งนาทีครับสุนัขวิ่งไปเลยครับ ไม่ได้คิดถึงพระเจ้าเลยขณะนั้นเพราะยังไม่มีประสบการณ์ครับ ผมบอกว่าฟลุก พระเจ้าคงจะ รับสั่งต่อผมเลยครับว่าฟลุกก็ฟลุกลูกเดี๋ยวพ่อทำให้ดูใหม่ ใช่ <laughs> ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งอัศจรรย์ครับ ก็ผ่านไปก็ไม่ได้คิดอะไรกันขนาดนั้นนะครับ ต่อมา ผมเป็นโรคนิ้วล็อกครับ ผมอดีตเป็นสวคือปัจจุบันก็สวตัวจริงคือสูงวัยครับ เช่นบอกที่หนึ่ง <coughs> มือซ้ายอย่างนี้ครับพอมือขวาที่หนึ่งกลายเป็นอย่างนี้ครับต้องจับมันดังป๊อกโอ้โหปวดทั้งแขนครับ แพทย์ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธบอกว่าท่านครับต้องผ่าตัดนะครับมันเป็นผังผืดและหุ้มเอ็น <coughs> ต้องผ่าต้องต้องต้องผ่าออกไม่งั้นมันจะปวดอย่างนี้ แต่ต้องทำใจนะครับเพราะว่า หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยกำลังของนิ้วมือมันจะหายไปแค่ยกแก้วน้ำแก้วอาจจะหล่นแตกได้ผมไม่จะ รู้สึกเป็นกังวลครับ ในชีวิตทำเองหมดครับซักเสื้อซักผ้าอะไรบางทีก็ช่วยก็ทำเองผมผมผมชอบทำงานบ้านด้วยจ่ายตลาดทำกับข้าวอะไรเอ๊ะก็มันคิดเอ๊ะเอ๊ะเป็นอุปสรรคเราซะแล้วถ้าเป็นเช่นนี้ใช่ไหมครับ เอ๊ะผมนึกทำยังไงดี เรามีพระเจ้านี่อธิษฐานดีกว่า ผมอธิษฐานเลยครับข้าแต่พระบิดาลูกมีงานจะทำถวายพระองค์มากมายถ้าเบื่อนิ้วลูกเป็นเช่นนี้คงเป็นอุปสรรคมากมายของพระองค์ทรงมีพระเมตตาช่วยด้วยเถอะ เชื่อไหมครับผมอธิษฐานคืนนี้สามทุ่มครับ พรุ่งนี้หกโมงเช้า นิ้วผมหายเป็นปกติครับเอเมนไหมครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมครับ อัศจรรย์ครับหมอมาจับใหญ่ผมก็ เฮ้ยท่านไปทำอะไรมาครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ ผมนัดจะผ่าตัดจะเปิดห้อง โอ อาร์ อยู่แล้ว ผมบอกผมมีหมอใหญ่กว่าคุณอีกครับดรเยซูอยู่ข้างบนครับไม่ต้องเสียสามสิบบาทรักษาโรค เห็นไหมครับ ตอนนี้ความเชื่อก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น ต่อมาปลายสายนาฬิกาผมเนี่ยเล็กๆมันมันหลุดออกมาครับผมก็จับบีบๆวันนึงไปสยามสแควร์ มันก็ตกหายครับ ไปเดินช้อปปิ้งอยู่ชั่วโมงนึงกลับมาเคยขึ้นรถหายไปแล้ว ก็ได้แต่ตำหนิเองว่าสมน้ำหน้าน่าจะไปหาช่างนาฬิกาอยากทำตัวเป็นช่างซ่อมนาฬิกาเองผมก็ ไปหาช่างก็ค้อนตอกนิดเดียวก็อยู่แล้วนะครับ หายก็หายไป เชื่อไหมครับ ผมอยู่ฝั่งธนบุรีของตกก่อนตกผมรับทราบตกแล้วผมก็ทราบสยามสแควร์ แค่สองวันครับไม่ทราบท่านผู้ใดนำไอ้ชิ้นส่วนปลายสายนาฬิกาเล็กๆไปตะไปนิ้วก้อยมาวางไว้ข้างหมอนที่บ้านผม ผมร้องไห้โฮถอดใจเลยครับผมเชื่อแล้วพระเจ้าพระองค์ทรงชทรงพระชน ผมตั้งใจจะรับใช้ผมผมเคยแขวนพระเบญจภาคีมูลค่าสิบล้านยี่สิบล้านเดลิไทยรัฐหลงเต็มหน้า ผมไม่เคยได้รับอะไรเลย นอกจากไปไหนต้องให้ตีหัวแย่งพระมาอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันนี้ผมมีพระเจ้าซึ่งผมไม่ต้องแขวนพระองค์อยู่ในจิตใจผมเลย ผมก็เต็มถวายงานเต็มที่ และต่อมาเร็วๆนี้นะครับเมื่อเมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ย สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ วันที่สิบห้า ผม สอยมะม่วงครับมะม่วงในบ้านผมในบ้านผมมีมะม่วงน้ำดอกไม้หวานสุกคาต้นนะครับผมก็ไปสอยสอยหมดข้างล่างหมดมีถุงสูงครับเอ๊ะ เราจะเจ็ดสิบปีก็เจ็ดสิบไม่เป็นไรเอาบันไดเก้าขั้นมาต่อยังดูไม่แก่นักไปยืนสอยมะม่วงครับ สอยไปสอยมาพี่น้องครับ เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบผมหัวหม่งพื้นครับ ศีรษะหม่งคอนกรีตข้างล่างครับสูงประมาณสักสองเมตรสามเมตร โอ้โห คนแก่ๆอย่างนี้อายุ ก็จะเจ็ดสิบน้ำหนักแปดสิบกิโล ความจำหายเลยครับ จำอะไรไม่ได้เลยเลือดออกอย่างฆ่ากันตายนองพื้นเป็นพันๆซีซี ภรรยามาเจอเข้าไปส่งที่โรงพยาบาลพญาไทสามหมอเย็บเกือบยี่สิบเข็มกะโหลกศีรษะยุบ น่า สาหัสมากพอสมควรนะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องร้องอูหูเลยครับใช่ครับหนักๆเลยครับ เชื่อไหมครับ วันที่สิบห้าตกวันที่สิบหกหายเอเมนไหมครับเห็นไหมครับอัศจรรย์ที่สุดครับชีวิตผม ผมรู้แล้ววันนี้ผมพบเจ้าของวิญญาณผมแล้วพบพระผู้สร้างพบทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ผมร้องเพลง His Hand in Mine คือพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ตัวข้าพระองค์ ผม ไม่เอาเลยนะครับวันนี้ เราเกิดมา พี่น้องกับผมเองเนี่ย ทั้งหมดในโลกนี้ตอนที่เราคลอดจากท้องคุณแม่มาไม่ถือถืออะไรมาเลยใช่ไหมครับไม่มีใครถือโคตรเพชรหรือถือเงินทองอะไรมาไม่มีเรามาหาเอง เราจะรวยยิ่งกว่าบิลเกตวันหนึ่งเราก็ตาย เราจะแข็งแรงยิ่งกว่าเฮอร์คิวลิสไปช้างช้างสารเราก็ตาย แต่มีเครื่องหมายคำถามใหญ่เท่าฟ้าครับว่าชีวิตหลังความตายหรือตายแล้วไปไหนผมบอกอยากไปสวรรค์คุณไปได้ยังไงคุณไม่รู้จักเจ้าของสวรรค์เลย เพราะฉะนั้นนี่สำคัญ และ หลายคนมาถามผมครับ บอกคุณกำจรเป็นคริสเตียนเนี่ยลำบากใจไหมผมบอกโอ้ ผมยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มีความสำคัญยิ่งเลยนะครับฟังให้ดีนะครับ เช่น บัญญัติสิบประการของพระเจ้า ท่านเคยได้ยินใช่ไหมครับแค่ศีลสิบหนึ่งห้ามฆ่าคนห้ามโกหกห้ามลักทรัพย์ห้ามผิดประเวณีผัวเมียเขาห้ามดื่มสุราเมาไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามนะครับนี่คือศีลห้าที่ผมเคยปฏิบัติมาเห็นไหมครับ และพระเจ้าตรัสไว้เลยนะครับ โลกนี้เป็นอนิจจัง ก็เหมือนที่ผมเคยผมเคยศึกษามาที่ผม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 เคยเชื่อมาว่าอนิจจังปสังขารา พระเจ้าตรัสเลยครับว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังความไม่เที่ยง โลกธรรมแปด ที่ผมเคยยึดมาคือมี ของเก่าที่ผมที่ผมถือที่ผมเชื่อถือไว้อยู่นะคือ เอ่อเราได้พูดว่า มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศแต่พระเจ้าตรัสไว้ในในพระคัมภีร์ในปัญญาจารย์นะครับพระองค์ตรัสว่ามีวาระเกิดก็มีวาระตายมีวาระร้องไห้ก็มีวาระหัวเราะมีวาระเจ็บมีวาระหายเหมือนกันเปียบใช่ไหมครับแม้แต่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พระเจ้าของผมหรือของพวกเราเนี่ยเป็นความรัก เมื่อพระองค์เป็นความรักเราก็มีเมตตากรุณาถูกไหมครับใช่ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นองค์พระองค์เป็นเป็นความรัก ก็ไม่มีครับที่จะเกลียดชังใคร และอุเบกขาการวางเฉยพระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์นะครับว่าใครตบแก้มขวาเจ้าให้เอียงแก้มซ้ายก็ตบด้วยพระองค์ไม่เคยสอนครับใครตบแก้มซ้ายลูกหมัดขวาลูกใส่ไปเลยนะไม่เคยสอนเพราะฉะนั้นเหมือนกันเปรียบครับผมดีใจและแต่ที่ผมอยากจะร้องไห้แทนคนทั้งประเทศ ฟังให้ดีนะครับ ผมศึกษาในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เดิมเนี่ยเป็นภาษาฮีบรู พระเจ้าได้ดลจิตดลใจคน สี่สิบ คนได้เขียนนะครับ นักวิทยาศาสตร์ของโลกเขาพิสูจน์ด้วยคาร์บอนแล้ว อายุประมาณ สี่ถึงห้าพัน ปี เห็นไหมครับ มีองค์กรวิทยาศาสตร์โลกรับรองนะครับ เมื่อก่อนนี้ใครมาพูดกับผมเรื่องพระเจ้า โอ้ของอยู่มัน สองพัน กับแปดปีคล้ายๆอย่างเงี้ยของฉัน สองพันห้าร้อย กว่าปี รุ่นน้องรุ่นน้อง เราไปเชื่ออย่างนี้ซึ่งผิดผิดถนัดใจนะครับ แม้แต่พระเยซูคริสต์เจ้าจะมาประสูติเป็นบุตรมนุษย์ในโลกนี้ ในพระคัมภีร์เขียนไว้ก่อนเกือบจะ หนึ่งพัน ปี เห็นไหมครับ อัศจรรย์ วันนี้ผมผมดีใจที่ผมได้มาเจอเจอเจ้าของวิญญาณที่แท้จริง ดูสิครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้เชียร์ฝรั่งนะครับ ฝรั่งหล่อฝรั่งสวยฝรั่งรวยฝรั่งเก่งสังคิดสารพัดจรวดดาวเทียมไฟฟ้าเครื่องเครื่อง เครื่องมือสื่อสารอุปกรณ์ในการรบหรืออะไรทุกอย่างทุกอย่างฝรั่งคิดได้หมด เมื่อเร็วๆนี้พระเจ้าได้ตรัสผ่าน มิชชันนารีท่านหนึ่งอาจารย์ซินดี้เจคอบนะครับ พระองค์ได้ได้ได้ตรัสว่า ประเทศไทยเนี่ยจะ ปัญหาปัญหาภาคใต้จะหมดไปเองนะครับฟังให้ดีนะครับและเศรษฐกิจไทยจะดีเยี่ยมโดยโดยเฉพาะยิ่งภาคเกษตรกรรมวันนี้เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ อาจารย์ซินดี้พูดได้พระเจ้าได้ตรัสผ่านเธอไว้หลายปีนะครับวันนี้ข้าว ตันละเกือบ สามหมื่น บาทแล้วเห็นไหมครับ และพระเจ้าได้ตรัสว่าเราจะพบขุมทรัพย์ในภาคเหนือ คำพยากรณ์เอกเลยครับ คราวนี้เราพบน้ำมันที่วิเชียรบุรีที่เพชรบูรณ์นะครับรวมน้ำมันที่เราขุดได้วันนี้วันละ สองแสนสองหมื่น บาร์เรลครับ เอเมนไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับเศรษฐกิจไทยที่บอกจะย่ำแย่วันนี้ ดีใจมากเลยและดีสุดเหมือนผมเคยผมในฐานะผมเป็นนายธนาคารมาก่อนนะครับพระองค์ได้ได้ตรัสไว้เมื่อหลายปีที่แล้วที่อาจารย์โดยผ่านอาจารย์ซินดี้ที่มาเลเซียที่อเมริกานะครับบอกว่าประเทศไทยจะมีธนาคารพาณิชย์เพิ่มขึ้นมากมายผมเองผม ผมยังยิ้มยิ้มว่าเอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้มั้งเพราะว่าการตั้งธนาคารในประเทศไทยยากมาก แต่วันนี้พี่น้องครับมีธนาคารธนชาติธนาคารเกียรตินาคินธนาคารทิสโก้ธนาคาร แอล เอช ธนาคาร ยี อี เห็นไหมครับ เยอะแยะหมด ผมต้องไปขอโทษพระเจ้าต้องโอ้ลูกผิดไปแล้วที่ลูกไปพูดคิดว่าไม่เป็นความจริงแต่ขอบคุณพระองค์นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นนั้น พระองค์เป็นพระผู้สร้างและเรานมัสการพระเจ้าที่ทรงพระชน ไม่ใช่พระเจ้าที่ตายไปแล้ว คำอธิษฐานของท่าน ภาษา อะไรก็ได้ที่เราเข้าใจ พระองค์รับฟัง เราเป็นคนไทยพูดภาษาไทยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระองค์ทรงเชื่อและ พระองค์ทรง ตอบรับทุกอย่างเรานมัสการพระเจ้าด้วยความเชื่อนะครับอย่างเดียวเลยในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อข้อสิบเอ็ด พระองค์ได้ได้ได้ตรัสว่าคนที่มีความเชื่อและความเพียรเท่านั้นถึงจะได้รับ คนที่ไม่มีความเชื่อจะ เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้เลย แต่บทที่หกข้อสิบสองพระองค์ได้ตรัสว่า คนคนที่มีความเชื่อและความเพียรเท่านั้นถึงจะรับพระพรเป็นมรดกเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญครับผมเองผมเคยถูก ถูกโกงถูกอะไรสารพัดอย่างครับเออก็กราบทูลพระองค์ไม่เราไม่เราไม่โกรธเราไม่แก้แค้นผมถูกโกงทีสองสามพันล้านยังเคยถูกเลยครับ สองสามพันล้านนะครับไม่สองสามร้อยล้าน เอ่อพระองค์ก็จัดสรรให้ทรงให้โดยมาในรูปแบบต่างๆซึ่งเรารู้ว่ามาจากพระองค์เพราะฉะนั้นชีวิตคนมันสั้นนิดเดียวนะครับไม่กี่วันเราก็จากไปแล้วเราจะใหญ่แค่ไหนแต่มีสิ่งที่ใหญ่กว่าเรานะครับคือโลงศพ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันเป็นอนิจจังครับคนในในประเทศนี้ในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่ไม่ตาย แต่ผมขอกราบเรียนว่าจะมีคำคำถามว่าชีวิตหลังความตายหรือตายแล้วไปไหนอย่าไปพูดเลยครับเหมือนคนอื่นเขาที่ว่าเอ้ย ไปนรกดีเพื่อนมากดี ไปสวรรค์ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นเรา เป็นลูกพระเจ้าเราไปอยู่กับพระองค์ไม่ยากเลยเพียงแต่เราประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ใช่ไหมครับ ไม่ยากเย็นเข็ญใจครับเราเป็นมนุษย์คนบาปและพระองค์ทรงให้อภัย ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากผมก็เลยถือโอกาส มากราบเรียนให้พี่น้องทราบว่าทำไมผมเป็นลูกพระเจ้าได้ผมทั้งครอบครัวเป็นหมดครับและพระองค์ทรงอวยพระพรผมเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าเราถวายงานพระองค์วันหนึ่งเราได้ขึ้นไปหาพ่อเราไม่มีวิชาการแพทย์ในโลกนี้ครับที่บอกว่าวิธีสร้างวิญญาณ ธรรมชาติผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันสเปิร์มของฝ่ายชายอยู่ในร่างกายของฝ่ายหญิงเกิดเป็นเนื้อกระดูกเอ็นเนื้อหนังเส้นผมขึ้นมาแต่ไม่มีวิธีสร้างวิญญาณครับเรามีพ่อสองคนกับพ่อฝ่ายเนื้อหนังคือที่เราใช้นามสกุลกับพ่อฝ่ายวิญญาณที่เจ้าของวิญญาณเราไม่ใช่ธรรมชาติสร้างนะครับหลายคนบอกพูดไม่ออกผมถามว่าชาตินี้ชาติโน้นชาตินั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับชาติที่หนึ่งเรามาจากไหนครับชาติชาติแรกบอกไม่รู้แต่ผมรู้ ชาติที่หนึ่งผมมาจากพระเจ้า ไม่ไม่ต้องไปพูดเลยครับท่านอย่าไปจำชาติไหนเลยครับท่าน สำเร็จกันไปหมดแล้ว วันอาทิตย์ที่แล้ว อาหารมื้อเที่ยงวันอังคารของอาทิตย์ที่แล้วท่านทานข้าวอะไรท่านนึกสิครับตอบผมมีรางวัลให้ครับนึกไม่ได้ ลุกขึ้นจะหยิบของยังลืมเลยครับยังเอ๊ะหยิบอะไรต้องมีบันทึกช่วยความจำมีไดอารี่มีโน้ตบุ๊กเห็นไหมครับอันนี้สำคัญที่เพราะฉะนั้นความจำเรามันสั้นครับและมนุษย์มาจากมนุษย์มนุษย์ไม่ใช่มาจากลิงนะครับ สิ่งสำคัญคือ เราต้องมีอยู่ในความเชื่อเชื่อว่าชีวิตหลังความตายเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับผมก็ขอ จบคำเป็นพยานสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับก็ขอฝากสุดท้ายพี่น้องจำได้ครับ คิดอะไรไม่ออกบอกพระเจ้านะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับเอเมนครับ